เดี๋ยวนี้ศาสนาของพระพุทธเจ้าโคดมนั่นมันหมดสิ้นไปแล้ว เพราะว่าหยัง ธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นเขาบ่สนใจ ปฏิบัติเอา ธรรมะพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ฝากไว้ในโลกนั่น ให้เฮาปฏิบัติตัวของเฮาเอง เพิ่นบ่ได้บอกว่าให้พระสงฆ์นั่นเอาคำสอนของเพิ่นไปเสกวัตถุขายเด้อ ไปเสกเครื่องรางของขลังขายเด้อ ไปเสกพระพุทธรูปขายเด้อ ไปเสกนั่นเสกนี่ เสกให้มนุษย์นี่พ้นบาปพ้นกรรมเด้อ อันนั้นน่ะมันผิดเพี้ยนบิดเบือนจากคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเฮานั่น เพิ่นมาในยุคพระศรีอาริย์นี่ เพิ่นสิลงมาบอก ลงมาสอนเฮานั่น เป็นหยังคือว่าเพิ่นลงมา เพราะว่าเพิ่นไปที่สูงแล้ว จิตใจเพิ่นสูงส่งแล้ว เพิ่นโน้มลงมาซอยเฮา มาบอกเฮา เพิ่นก็จะบอกแค่ว่า พวกเจ้าปฏิบัติผิดเด้อเท่านั้น ถ้าเจ้าปฏิบัติผิดนี่ พวกเจ้าสิมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน โลกเฮาสิพังพินาศ สิตายกันเป็นอาระเบือ ปฏิบัติให้มันถูกต้อง สิ่งที่พวกหมู่เจ้ากำลังปฏิบัติกันอยู่นั่น มันผิดต่อศีลต่อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มันผิดต่อธรรมชาติ จากการที่เฮาไปเอาก้อนหินเหล็กปูนทรายมาปั้นเป็นวัตถุเครื่องรางของขลังนั่นมันผิด ผิดหนึ่งล่ะ ผิดเพราะหลอกชาวบ้านว่านั่นมันเป็นของขลัง จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ก้อนหินก้อนดินก้อนทรายธรรมดา มันบ่มีอิหยังขลัง นั่นคือการหลอกการลวงการต้มการตุ๋นมันผิด แล้วก็สอนให้คนไปเพิ่งวัตถุว่าวัตถุนี่สิพาไปสวรรค์นิพพาน สร้างวัตถุนี่สิได้ไปสวรรค์นิพพาน อันนี้มันก็ผิด พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตร หรือพระพุทธเจ้าองค์ใดก็ซ่าง เพิ่นก็จะมาบอกเฮาว่าเฮาปฏิบัติผิด ให้ปฏิบัติใหม่ให้มันถูกต้อง ปฏิบัติผิดแล้วสิไปบวงสรวงให้มันถูกบ่ สิไปสะเดาะกรรมให้มันถูกบ่ มันก็บ่ถูก เพราะว่านั่นมันผิด เพิ่นก็จะมาบอกว่าให้ปฏิบัติใหม่ ประพฤติโตใหม่ ประพฤติการกระทำของเจ้าของใหม่ให้มันถูกต้องตามทำนองคองธรรม อย่าหลงลาภหลงยศ อย่าหลงทรัพย์หลงสมบัติ และตอนนี้ศาสนาของพระพุทธเจ้านั่นมันหมดสิ้นไปจากมนุษย์ เพราะว่าหยัง เพราะมนุษย์นั่นบ่ถือธรรมของพระพุทธเจ้า เอาโยนถิ่ม โยนถิ่ม บ่สนใจ ไปสนใจเหรียญ รูปหล่อ อาจารย์ใดปลุกเสกวัตถุนั่นนี่ โอ้ย ดี เก่ง ขลัง ดัง เอาไปนิยม พากันไปซื้อมากราบมาไหว้ ว่าเจ้าของสิเด่นสิดัง สิเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี นั่นคือการหลอกการลวง มันก็เลยศาสนาของพระพุทธเจ้าก็เลยเบิดไป บ่ว่าแต่ยุคใดคือกัน ถ้าหากว่าศาสนาเบิด คำสอนพระพุทธเจ้าเบิดออกจากมนุษย์ การที่คำสอนเบิดก็ย้อนว่าบ่ถือธรรมคำสอนนั่นล่ะ เขาเลยเอ่ยว่าคำสอนเบิดมันส่วยออกจากจิตจากใจของมวลมนุษย์นั่นล่ะ บาดนี้มันก็เลยสิมีแต่ความทุกข์เดือดร้อน ภัยพิบัติก็สิเกิด เปิ้นโจรปล้นจี้ ลักขโมยก็เต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลก อาวุธยุทโธปกรณ์ก็ ระเบิดใส่กันอิมาลุบตุบตับอิมาลูมตูมตาม มีแต่การตายการเสียอกเสียใจโศกเศร้าทุกข์ทรมานอยู่ในโลก มีชีวิตที่ทรหด ชีวิตที่เลวร้าย ชีวิตที่โหดร้าย บ่มีความอยู่ดีกินดีมีสุข ถ้าเฮาปฏิบัติผิด บาดนี้พระศรีอารย์เพิ่นก็สิมาเปิดบอกเฮาว่าเฮาปฏิบัติผิดให้ปฏิบัติใหม่ให้ถูกต้องตามคำสอน เหล่าพระสงฆ์ทั้งหลายก็ให้ปฏิบัติใหม่ คันอยากเป็นสงฆ์ คันอยากเป็นพระ ก็ให้ปฏิบัติใหม่ให้มันถูกต้องตามหลักธรรมคำสอน ถ้าหากว่าบ่ปฏิบัติให้มันถูกต้องแล้วมันสิเป็นบาปเป็นกรรมหลาย เพราะหยัง เพราะว่าไปหลอกลวงชาวบ้านชาวเมือง แล้วเฮ็ดให้บ้านเมืองพินาศล่มจม ถ้าเฮ็ดให้ถูกต้องแล้วบ้านเมืองก็สิมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองศรีวิไล ถ้าเฮ็ดผิดแล้วมันก็สิพินาศล่มจม โลกก็สิกลายเป็นนรก มันก็เลยสิบาปหลายกว่าคนเฮาธรรมดา นั่นคือการแกล้ง การหลอก การลวง การต้ม การตุ๋น จึงเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเฮาหลาย เพราะว่าเฮาปล่อยปละละเลยในพระสงฆ์ เฮาบ่ไปบอกเพิ่นก็บ่แม่น แต่เพิ่นผู้มาบวชเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าหลักธรรมคำสอนเป็นแบบใด ก็มีแต่บวชแล้วก็พากันสวดดีแต่อวด แต่ว่าก็บ่ฮู้ธรรม แล้วก็เลยพาเฮาชี้ทางผิดให้เฮาย่าง พอเฮาย่างบ่ถูกต้องแล้ว เฮาก็พา บาดสุดท้ายเฮาก็พากันตกนรกหมกไหม้ เพราะว่าเฮาเดินผิดเส้นทาง ไปสร้างบาปสร้างกรรม เฮาบ่ฮู้ว่าบาปมีจริง นรกมีจริง สวรรค์มีจริง เฮาบ่จัก เฮาก็เลยว่าแต่เฮาได้เงินมา เฮาได้สมบัติมา ผิดก็ซ่างมัน ได้ฆ่าคนก็ซ่างมัน ว่าแต่ได้สมบัติมา บาดสุดท้ายก็กลายเป็นนรกนั่นแหละ พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรเพิ่นก็สิมาบอกเฮาว่าให้เดินทางเส้นใหม่ ทางของที่พระพุทธเจ้าเพิ่นขีดให้ เพิ่นเขียนให้เฮานั่น ให้เฮาปฏิบัติให้มันถูกต้อง ลดละปล่อยวาง มาบวชก็บวชเพื่อลด เพื่อละ เพื่อปล่อย เพื่อวาง เพื่อหาทางหนีจากโลก จากวัฏสงสาร ให้เฮาพ้นโทษพ้นทุกข์ ตรงนี้เฮาจึงค่อยไปสนับสนุนส่งเสริมครูบาอาจารย์ที่เพิ่นลดละปล่อยวาง เพิ่นสิพาเฮาไปสู่สวรรค์ ไปสู่นิพพาน เฮาจะมีแต่ชีวิตที่มีความสวยงาม อุดมสมบูรณ์ บ่ทุกข์บ่ยาก บ่ลำบากยากจน บ่มีโจรปล้นจี้ลักขโมย ตัวนี้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองศรีวิไล แต่ว่าตัวธรรมที่ว่าพาเฮาไปหาเครื่องรางของขลัง ขายเหรียญโน่นเหรียญนี่ เสกนั่นเสกนี่นะ มันเป็นการอวดอุตริ มันบ่แม่นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ตัวนั้นมันสิพาเฮาพินาศล่มจมบรรลัย แต่ถ้าหากว่ามาตามธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วนั้น มันจึงสิเจริญรุ่งเรืองศรีวิไล ชีวิตของมวลมนุษย์ทั้งหลาย ก็จะมีชีวิตที่อยู่เย็นเป็นสุข สุขสบาย สงบสุขร่มเย็น อุดมสมบูรณ์ บ่อดบ่อยาก แล้วก็บ่ยากบ่จน บ่มีหนี้บ่มีสิน เพราะว่าทรัพย์สมบัติที่เกิดในศาสนานั้น พระศรีอริยเมตไตร หรือพระพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์ หรือท้าวลิ้นก่านฝ่าตีนแดง หรือพญาธรรมิกราช หรือหยังเฮา แล้วแต่เฮาสิเอิ้นนั่น เพิ่นบ่หลงทรัพย์หลงสมบัติ บ่หลงโลก บ่หลง ลาภหลงยศหลงเงินหลงทอง เพิ่นมีเจตนาจิตประสงค์เพื่อที่จะมาโปรดโลก มาซอยชาวโลก ให้ชาวโลกได้อุดมสมบูรณ์ นี่คือเรื่องของพระพุทธเจ้า เจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้าอยู่นี่ บ่แม่นว่าให้พระสงฆ์อุดมสมบูรณ์อ้วนท้วนเป็นหมูตอนนั่น มันบ่แม่นเจตนารมณ์ของพระสงฆ์ ของพระพุทธเจ้า แต่เจตนาของพระพุทธเจ้านี่ให้ชาวบ้านชาวเมืองได้อุดมสมบูรณ์ ได้อยู่ดีกินดีมีสุขนี่ เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเฮาผู้ศรัทธา ผู้เฮาสิยกย่องเชิดชูพระธรรมคำสอน สิว่าสิให้บ้านเมืองเจริญ หรือสิให้บ้านเมืองล่มจม ขึ้นอยู่กับชาวบ้าน ขึ้นอยู่กับภาครัฐ ขึ้นอยู่กับฝ่ายปกครองทั้งหลายว่าสิเลือกเอาแบบใด สิเลือกเอาบรรลัย หรือสิเลือกเอาศิวิไลซ์ ก็ขึ้นอยู่กับผู้เลือกในการกระทำนั่นเอง เฮาเป็นมนุษย์ เฮาเป็นคน เฮาต้องมีความฉลาดรอบรู้เด้ ฮู้กลไกของโลกเด้ว่าสิอยู่จั่งใด เฮาจั่งสิอยู่เย็นเป็นสุข สิอยู่จั่งใด เฮาจั่งสิทุกข์ เฮาสิเดือดร้อน เฮาต้องฮู้เด้ ฮู้กลไกโดยธรรมชาติ เฮาต้องฮู้ เพราะธรรมชาติของเขานั้นเขาอยู่ได้เพราะหยัง เฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาจั่งสิอยู่ได้กับธรรมชาติที่มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนนี่ เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิเป็นสุข ชาวมนุษย์ทั้งหลายนั้นย่อมที่จะรู้ดี เพราะฉะนั้นให้คิดพิจารณาให้ดีว่าควรสิเฮ็ดแบบใด หรือว่าสิหาไล่ตีไล่ฆ่าไล่จับกัน แล้วก็เอาผู้ใหม่ เอาพวกกูขึ้นมา มันก็เป็นคือเก่า พอจับผู้นี้สึก เอาพวกกูขึ้นมาก็เป็นคือเก่า เพราะว่าเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางไปสู่ความบรรลัย ไปสู่นรกอเวจี ถ้าหากว่าบ่เดินทางเส้นใหม่แล้วยังเดินเส้นเก่าอยู่เนี่ย ตัดทางออกให้มันกว้างขึ้น กว้างขึ้นนั่น ความบรรลัยมันก็ยิ่งจะเกิดขึ้นหลายขึ้น ในเรื่องของศาสนานั่นก็คือวิธีการดำรงชีวิตของเฮาอยู่ในโลกของเฮานี่ มันสิอยู่จั่งใดมันจั่งสิสงบสุข เฮาเป็นคนเป็นมนุษย์ เฮาคิดบ่ออกกันติว่าอยู่กันแบบใดจั่งสิสงบสุข หรือสิหาตั๋วหาต้ม หาแย่งหาชิง ฉกชิงวิ่งราวปล้นจี้ฆ่ากันอยู่แบบนี้ ขนาดเป็นพระสงฆ์แท้ๆ ก็ยังบ่ฮู้จักซ่อยเหลือมวลมนุษย์ที่เขาตกทุกข์ได้ยากลำบากลำบน มีซื้อที่ซื้อทางเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนไร่จั่งซี้ พระสงฆ์เฮ็ดได้จั่งใด ซื้อได้จั่งใด มีได้จั่งใด เพราะว่ามันบ่แม่นพระสงฆ์แล้ว มันกลายเป็นโจร เป็นมหาโจรอยู่ในศาสนาแล้ว เพราะฉะนั้นสมควรที่ต้องได้รับการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงความเชื่อ แล้วเฮาต้องศึกษาศาสนาให้เฮาเข้าใจ ความจริงเป็นแบบใด เอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอันแท้จริงเป็นแบบใด วางแบบใด อยู่แบบใด กินแบบใด ซ่อยเหลือกันแบบใด บ่แม่นว่าเฮาหลงพากันไปสร้าง เขาหลอกเฮาไปสร้าง เพราะว่าหยัง เขาสิสูบเลือดให้เฮาเบิด เบิดแล้ว เมื่อเบิดเลือดแล้ว เฮาก็ต้องตาย เขาสิหลอกให้เฮาตาย ตายแล้วเฮาก็ดิ้น เฮาก็รนทรมาน แย่งกันฆ่ารันฟันแทงกัน ยุแยงตะแคงรั่วให้มันผิดกัน ให้มันซังผู้นั้น ให้มันซังผู้นี้ ยุยงให้ออกมาฆ่ากัน นั่นก็คือทางวิถีมาร วิถีซาตาน เขาต้องการให้คนฆ่ากัน เขาต้องการคิดว่าเขาฆ่ากันแล้วสิเหลือแต่เจ้าของสิได้เป็นใหญ่ค้ำโลก สิไปค้ำโลกได้จั่งใด สิไปอยู่จั่งใด ถ้าบ่มีคนก็อยู่บ่ได้ สิอยู่ตัวเองผู้เดียวมันก็บ่มีความสุข เพราะว่าอยู่ในโลกของเฮานี่คือโลกแห่งความทุกข์ แม่นสิอยู่นำกันหลายๆคนก็มีความสุข สมัยใดสมัยใดก็มีความสุข ถ้าเฮามีศีลมีธรรม ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นบ่มีว่าสิล้าสมัย สมองมนุษย์สิพัฒนาไปจั่งใดดีส่ำใด ก็ต้องมีความสุข ถ้าหากว่าเฮาปฏิบัติได้ถูกต้องตามธรรมของเพิ่น เท่านั้นล่ะ